ดาบคาตานะซามูไรสั้น KAWASHIMA ความยาวรวม 13.5 นิ้ว เหล็ก HIGH CARBON 1060 ตัวฝักดาบจะเป็นไม้เนื้อแข็ง ตัวด้ามจับจะเป็นหนังกระเบนแท้ ตัวนี้จะมีด้วยกันอยู่ 3 รุ่นนะครับ 2 รุ่นจะเป็นใบสีทอง อีกรุ่นจะเป็นใบสีเงินนะครับ ส่วนร่องเลือดเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นครับ อีกรุ่นจะไม่มีร่องเลือดครับ ตัวนี้จะมีฮาบากิด้วยนะครับ เป็นทองเหลืองแท้เลยนะครับ รายละเอียดของมีดและปลอกนี่ตัวนี้จะดีมากๆเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในเพจ BACKFHILL หรือโทร 0979200013 นะครับ ครับ ตัวนี้ของแท้นำเข้าเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ